สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง puikaae Story นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปุ้ยจะมา update 7 หุ้นที่ประกาศจ่ายปันผลณเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับ ปันผลอยู่ที่ 0.015 ถึง 2 บาทต่อหุ้นนะครับ จะมีหุ้นอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ สำหรับหุ้นแรกนะครับก็คือบริษัทเอกรัฐวิศวกรรมจำกัดมหาชนนะครับ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 เงินปันผลอยู่ที่ 0.015 บาทนะครับสำหรับหุ้นตัวที่ 2 นะครับก็คือบริษัทแม็กกรุ๊ปจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันจ่ายปันผลวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เงินปันผลก็อยู่ที่ 0.28 บาทต่อหุ้นนะครับลำดับต่อไปนะครับหุ้นที่ 3 นะครับก็คือบริษัท TS f a r m i l จำกัดมหาชนนะครับ ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 แล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 เงินปันผลก็อยู่ที่ 0.08 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับก็คือบริษัทที่ 4 นะครับก็คือบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงจำกัดมหาชนนะครับ ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 จ่ายปันผลวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 แล้วก็เงินปันผลอยู่ที่ 0.25 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับบริษัทที่ 5 นะครับก็คือบริษัทไทยชูก้าเทอร์มินอลจำกัดมหาชนนะครับวันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 10 พฤศจิกายน 65 นะครับวันจ่ายปันผลก็วันที่ 25 พฤศจิกายน 65 เงินปันผลอยู่ที่ 0.06 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับลำดับต่อไปนะครับบริษัทที่ 6 ก็คือบริษัทโรงพยาบาลไทยนครินทร์จำกัดมหาชน วันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 จ่ายปันผลวันที่ 14 ธันวาคม 2565 เงินปันผลอยู่ที่ 0.60 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะครับวันขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 วันจ่ายปันผลวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เงินปันผลก็อยู่ที่ 2 บาทต่อหุ้นนั่นเองนะครับครับสำหรับนี้ก็เป็นทั้ง 7 บริษัทนะครับที่ขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วก็ประกาศจ่ายปันผลในเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆก็สามารถไป search ดูรายละเอียดของบริษัทแต่ละบริษัทที่เพื่อนๆสนใจได้ www.settrade.com นะครับสำหรับ puikaae Story ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ